สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ผมจะมาอัปเดตราคาทองแดงนะครับ ทองแดงปี 2022 ก็ถือว่าราคาดีนะครับ ปีนี้ ปีที่แล้วก็ 2021 ก็ดีครับ นี่ครับทองแดงที่แกะมานะครับ นี่ครับใครจะค้าขายทองแดงนี่ก็ถือว่าดีมากครับ เพราะว่า ปีหน้า 2024 ก็อาจจะแพงกว่านี้ เพราะว่าผมดูข่าวครับ ติดตามข่าว ปีนี้ปี 2023 ก็ ขึ้นอยู่ครับ แต่ลงก็ลงไม่นานครับ ลงแล้วก็ขึ้น แต่ปีหน้านี่ก็จะขึ้นกว่านี้ปี 2024 2025 นะครับ เพราะว่า ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ใครค้าขายทองแดง ก็ถือว่าดีครับขึ้น แต่เหล็กนี่ผมยังไม่ดูนะครับ ว่าปีหน้า หรือปีต่อไปราคาจะขึ้นหรือลง เพราะว่า ผมยังไม่ได้ศึกษาครับ ผมศึกษาแต่ทองแดงครับ เพราะว่าผม ทำงานแกะ เกี่ยวกับทองแดงครับ ว่าผมต้องศึกษาดูราคา ขึ้นขึ้นลงลงปีหน้า ต้องศึกษาดูตลอดนะครับ เพราะว่าเวลาซื้อเวลาเราลงทุน จะได้มีกำไรจะได้ไม่ขาดทุนครับ อันนี้เป็นทองแดงท่อครับ ส่งเป็นทองแดงท่อเก่าครับ ก็ถือว่าราคาใช้ได้อยู่ครับดีอยู่ ส่วนสายไฟก็เก็บไว้ครับ ไม่รู้จะทำยังไง ก็เก็บไว้ก่อนครับ ถ้าใครมีทุนก็เก็บกองไว้ก่อนครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้าครับ ถังเล็กถังใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับมอเตอร์ ปั่นแห้งครับ นี่ครับของสี่ขาครับ ผมเห็น ช่างลงนะครับเพราะว่าสี่ขานี่เขาว่าหายาก นี่ครับ ผมก็มีอยู่ครับ นี่ครับ ตามสภาพครับ มีหลายเครื่องครับ อะไรก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ อะไรเครื่องซักผ้า
อย่างมันคนมีหมู่
เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อะไรเครื่องซักผ้า
ใช้ผู้เดียวได้
นี่ครับอะไรเครื่องซักผ้าครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะมาเล่า
แย่นี่เฮียนั่นว่า
อลูมิเนียมครับ ปีหน้าว่าจะเป็นยังไงครับ ปี 2024 จะเป็นยังไงครับนี่ครับ
เฮียนั่นมันก็เลย
นี่ครับ
บ่ซอยว่าซั่นบัดที่นี่น่ะผิดกันไป
ผมก็มาเล่าเรื่องทองแดงนะครับ ใครค้าขายทองแดงด้วยกันก็ถือว่าดีมากครับ
ก็เลยบอกมันหั่นนะ
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ
ซอยหั่นนะก็เลยผิดกัน
ฝาก
นั่นมาเลย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ